ข้อที่หนึ่งนะครับของน้ำมันมะพร้าวนะครับ น้ำมันมะพร้าวมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า เอ็ม ซี ที นะครับ เอ็ม ซี ที ย่อมาจาก Middle Chain Triglyceride นะครับ แปลง่ายๆก็คือเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์สายกลาง ข้อที่สองของน้ำมันมะพร้าวนะครับ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยส่งผลต่อการเกิดโรคหัวใจน้อยกว่าไขมันชนิดอื่น ข้อที่สามนะครับคือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน ข้อสี่ก็คือมันมีส่วนในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรานะครับ ข้อห้า เขามีงานวิจัยว่าลดความหิวได้ ข้อที่หกนะครับคือ อาจจะมีส่วนในการลดอาการลมชักก็ได้นะครับ ข้อที่เจ็ดเขาพบว่า น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเวลาที่เรากินเข้าไปมันจะช่วยเพิ่มไขมันดี ลด แอล ดี แอล เมื่อเทียบกับน้ำมันถั่วเหลือง ข้อที่แปดนะครับคือบำรุงผิวนะครับ ข้อเก้าคือลดความเสี่ยงของคนที่เป็นอัลไซเมอร์ได้นะครับ ข้อสิบก็คือลดไขมันรอบเอว หรือลดไขไขมันที่พุงได้ สิบเอ็ดก็คือก่อนที่ใครก็ตามนะครับ จะตัดสินใจกินน้ำมันมะพร้าวเป็นชีวิตจิตใจนะครับ แนะนำให้ไปเจาะเลือดก่อน เวลาเจาะเลือดให้เจาะไขมันสี่ตัว ข้อสิบสองคือคนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าโรคอะไรก็ตาม ก่อนที่จะตัดสินใจกินน้ำมันมะพร้าว ผมแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ